ชนะแล้วชนะแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยดูค่ะมันเตะ
เข้าไป
เอ้ย
เข้าไป
เอ้ย เตะ
กันมันเร็วด้วย
ฟิวเหมือนเตะกับเปียวอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปว่างั้นเขาผ่านรอบแรกมาจริงๆนะลูก
เขาได้บาย
เอาเหรอ
บายคนนี้เขาได้
อ๋ออ๋อใช่ใช่
สองคู่
ไปหลังดิ
เฮ้ย เออ ไม่ค่อยขึ้นเหลือ
คนนี้ดุ
ถึงตายแล้วก็ตันแพ้ลูกเอ้ย
ตอนผมอยู่ตรงนั้นเขาตะโกนเฮ้ยต่อ
เฮ้ย
เออ
โอ้โหสวย
โอ้โหแบบ
โอ้ยท่านี้
ดึงขามากดหัวเลยอ่ะ
หัวหนึ่ง
ใช่ใช่นั่นแหละมันจะบอกว่าได้
เอ้ยแต่ยังลูกเลยเอาคนนี้
ไปเลยยันออกยันออก
เฮ้ย
ชิวเลยซันบอก
บนจอมันจะบอกว่าเราได้คะแนนจากอะไรมา
อ๋อ
เนี่ยที่มันโชว์อยู่ลูกมีหัว
ขึ้นหัวเอ้ย
ถุงเท้าซันข้างซ้ายเสียนะครับ เต้บอก
เหรอ
ใครบอกอ่ะ
อ้าว
เต้
เปลี่ยน
อ้าว
มีของใครเปลี่ยนมา
ไม่ได้เปลี่ยนอะไรอ่ะ
เป็นเบอร์4อ่ะ
เหรอแล้วทำไงอ่ะ
เป็นเบอร์3ไม่เบอร์4
เบอร์3มีของป้าใส่เบอร์3
ฮะใส่เบอร์3ใครวิ่ง
ได้เหรียญทองเลยนะ
เหรออ้าวทำไมเสีย จะทันไหมนะไม่ทันแล้วมั้ง ฮะ
ไม่ดี
คงไม่ได้เปลี่ยนระหว่าง
เหรอ
ไม่ต้องหรอกมั้ง
เขาบอกยังอ่ะน่าจะบอกน่าจะบอก
ไม่น่าจะทานอยู่นะ
ถ้าเกิดขอ test มันไม่ได้
เมื่อกี้ตอน test มัน
เออ
ซ้ายเตะไม่
อ้าว
ต้องมั้งบอกดี
นี่ไงไม่ขึ้นน่ะ ไม่ขึ้นน่ะ
ไม่ขึ้นเหรอ
เร็ว
เด็กแล้วแต่
ไม่ขึ้นนะ
เฮ้ย
เออ
ไม่ขึ้นเหรอ
ถ้าชนะมาได้
เฮ้ย มาได้แล้ว
เมื่อกี้เราแตกเลยเตะ
นี่คุยได้เลยนะชนะแค่ขาเดียวเนี่ย
เดี๋ยวไว้ไปคู่สาม
ไหนอะ
ทีมไอออก
ทิป
คู่นี้ไม่ทันแล้วล่ะ คู่ที่เตะ
เหรอ
เอาปล่อยเขาทำไมอ่ะเขาน่าจะเพิ่งครั้งแรกไอ้
ซ้ายมันไม่ได้แต้มเลยจริง
อ๋อ มันไม่ขึ้นไง
ขนาดซ้ายป่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาเตะคู่สามก็ไป
ตอนแข่งสนามเอง
เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยไม่ขึ้นเนี่ย ฮะ
ห้าแล้วอ่ะ
โดนหน้าเราแต่ไม่ขึ้นเหมือนกัน
วางเต็มเต็มอ่ะ
พี่ประท้วงคือได้
ซ้ายซ้ายเสียจริง
ไปไหลไม่โค้ชก็ต้องบอกว่า
ไม่ถ้าเตะไม่ขึ้น
มันไม่ถนัดไง
แค่โค้ชขอเช็คอ่ะเขาก็ให้เปลี่ยนเนี่ยไม่ได้เลย
อ่ะแล้วไม่มี
ถ้ามันโดนหัว
เดียวเบาๆหน่อย
นี่
ไม่คุณเต้เราคงเห็นว่า
เนี่ยถ้าหมดยกอะถ้ามีเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลย ถ้าหมดยกอย่างเงี้ยเปลี่ยนได้เลย
อ๋อ แสดงว่าเห็นว่าน่าจะสู้ได้
ไม่ได้ก็ไปผูกสายเหลือง
พี่ก็เหมือนว่า เนี่ยเตะแต้มไม่ขึ้นใช่ไหมเอามาเซนเตอร์โดนหน่อย
จริงๆมันต้องขอ test
จริงจริงๆนะตอนนี้เอาไปละ ถ้า
แต่บางที
ทำให้เสีย
เด็กมันอ่อนกว่า
ต้องเปลี่ยนต้องเตะขวา
เมื่อกี้ตอน test แต่เขา
หลายทีอยู่นะ
เตะข้างขวาได้หลายทีอยู่
สบายมากนะเขาชิลมาก
ขวาเอ้ย เฮ้ย8แล้ว8แล้วเออขวางได้จริง
เออ
ขึ้น8เลย
เอ้ยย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 
ซ้ายแย่ไปขวาขวาเตะ
80 80
ขวาไปขวานำไปขวาไป
เลย
คงบอกไว้นะให้ใช้ขวาเยอะ
ใช่ใช่เตะให้เตะแต่ขวาอย่างเดียวอย่าเตะซ้าย
ทำไมก็ถูกเท้าข้างซ้ายฝั่ง
เอาซ้ายข้างซ้ายมันพอ
ขวาไป
ได้ยินไหมมีสมองไหม
ไปอยู่ด้วยกันลูกไปอยู่ด้วยกัน
ไปอยู่ด้วยกันตามสมาคมคนแพ้
เฮ้ยเหยียบซ้ายทำไมล่ะ
ลืมมาดิ
ซ้ายไง
แต่8 แต้มแล้วครับ
8 แต้มเราไม่น่าห่วงแล้ว
เป็ดเต็ม
ขวา
ต้องเปลี่ยน